สวัสดี เอฟ ซี นี่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะ ก็วันนี้เป็นพ่อลูกอ่อนสักวันนะคะ ส่วนตัวหนูก็ไม่ได้อุ้มเลยนะเจ้าบิวไม่อุ้ม
ก็ ให้ลุง เอานมให้กินแล้วก็นอนนะคะ
ดูใกล้ๆ เอาแล้วเอาแล้วลูกแล้วลูกแล้วลูกแล้ว นอนนะไม่นอนพี่น้อง วิธีพ่อลูกอ่อน สำเร็จสำเร็จ แม้แต่เสียงพูดก็ยังไม่ดังพี่น้อง ก็ลายตานะพี่น้องนะ ก็กล่อมเด็กนอนเนาะ ดูดูดูสิดูสิดูหน้ามันสิ ได้ยินแต่เสียงลมพัด
นะพี่น้องก็ น่าจะบิวนะครับเนาะหลานสาวนะครับ ลูกของบ่าวปุ้ยนะครับ นะ นะมา น่าจะเป็นแม่แม่น้องบิวเนาะพามานะครับ ซึ่งแม่น้องบิวนี่ก็ ไป เก็บก้อนยางนะเก็บขี้ยางพารานะครับ พี่น้อง นะก็ให้ พวกเรานะครับ ตอนแรกมามาอยู่กับแม่ย่าของผมนะฮะ เพราะว่าพวกเรา ยังมาไม่ถึงเนาะพวกเราไปที่บ้านมะนาวนะฮะ ก็เพิ่งกลับมาถึงนะฮะก็งอแงนะ เอฟ ซี ไม่อยู่กับใครนะนอกจากอยู่กับผมนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็กล่อม นะ กล่อมให้นอนนะครับ เพราะว่ามันก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะ เอฟ ซี นะ ตอนนี้ก็หลับแล้วนะ เอฟ ซี นะ <laughs> โอ้ยนะครับ งอแงครับอยู่กับลุงนี่ก็ไม่อยู่ครับนะอยู่กับ แม่น้องก้อยก็ไม่อยู่นะ เอฟ ซี สงสัยจะติดผมนะฮะทุกท่าน <laughs> นะ อ่ะ ก็ เดี๋ยววัน หลังหลังวันที่ผมพาน้องมาต่อยนะครับไป รายงานตัวก่อนเนาะนะไปยืนยันตัวตนนะ ที่ ร้อยเอ็ดนะครับก็จะลงไปซื้อ สั่งซื้ออิฐหินนะอิฐไม่ไม่ต้องเนาะ ซื้อปูนซื้อทรายซื้อท่อ นะครับ มา ทำห้องน้ำนะ บ้านที่เราไปสำรวจนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ ไม่เสาร์ก็อาทิตย์เนี่ย เอฟ ซี ทุกท่าน เราก็จะลงไปพื้นที่เนาะ ไป น่าจะตัดเหล็กนะฮะเดี๋ยวสอบถามน้องมาต่อยก่อนว่า จะได้ไปในวันไหนนะครับไม่พรุ่งนี้ก็วันศุกร์นะครับสองวันนี้แหละนะครับ จะสอบถามน้องมาต่อยก่อนนะแล้วก็จะมาตัดเหล็กนะครับ ทำโครงห้องน้ำเนาะจะ ตัดเหล็กที่บ้านเรานะแล้วก็จะนำไปเชื่อมอยู่ที่หน้างานนะครับทุกท่าน อ้าว คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสั้นๆนะครับสวัสดีครับ